สวัสดีจ้า คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ภาคเหนือคืนนี้ล่าสุดประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 มาดูว่าค่ำคืนนี้พี่น้องภาคเหนือจังหวัดไหนอำเภอไหนจะมีฝนบ้างนะคะ ขออนุญาตไล่ที่เรดาร์รายจังหวัดก่อน เรดาร์รายจังหวัดล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน พะเยา แพร่ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนเรดาร์รายอำเภอดังต่อไปนี้ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง เกิดฝนฟ้าคะนองตกหนัก และมีลูกเห็บตกบางแห่ง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว แม่แตง แม่แจ่ม จอมทอง ฮอด ดอยเต่า อมก๋อย จังหวัดลำพูน อำเภอแม่ทา ป่าซาง ลี้ ทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำปาง อำเภอห้างฉัตร เสริมงาม แม่เมาะ แม่ทะ สบปราบ เถิน แม่พริก จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงคำ ปง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอชาติตระการ จังหวัดแพร่ อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย สูงเม่น ร้องกวาง จังหวัดน่าน อำเภอท่าวังผา เมืองน่าน เวียงสา จังหวัดตาก อำเภอสามงาว ท่าสองยาง แม่ระมาด เมืองตาก แม่สอด พบพระ จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย บ้านด่านลานหอย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่สะเรียง อำเภอสบเมย โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีเรดาร์แจ้งออกมาอีกทีจะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชาวเหนือทุกท่านได้รับทราบ ท่านที่อยากจะโทรสอบถามศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทรได้เลย 053-277-919 ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ